อเาเมื museums, to self, ่อใหม่ทอหน่อยยาซีไฮเขาดีกอาเมื่อไปซุ่นที่ยาซีหฮเขาห้องสองหน่อยอับตอวให่เขาห้องโวยวาสสาหัยซั้งซั้งซั้งความ่วสยามเขาประมาณหมอลักหน่อยแนี้งนั่งรักหน่งแข็งจังปอบอยู่ปอบอยู่หนึ่งขงจังบออยู่เป็นหูอู่ว่าหมอที่บังตาะไปอยู่กับ คอมีตอนสมสียงละติงสักน้ำละมัใส่สาวงาเมนหาซิเปอร์ซนแม่ล้ำหักใส่สาและหักใส่สาคนยงหาซิเปอร์ซินจงไปตอดมาหงมใบหมอลำนุ่งล้ำใบหมอลำนุงบอาหมอลำนุ่งไม่ยากาสีอุ่นสุดมาเป็นตะกุกตนาวเพ่งสาจะใวยลำาคือหมอลำนุ่งหอน เวศได้ได th ้บาทหมอลังสมโฟงเกิดความกระชีสาวโต้ตถึงไหนมายอดนิบาสนาบุญมาพลาหอดได้ขี่รถมาจอดวางบานเยวกันอันนี้มันพร้องไปตบเข้าไปมังมังบุญของเจ้าข้าบาสาธุสาทุสาทุเจ้าเข้าไปเจ้าหายบาทเลยหายพอหายทนให้คิดามคิดไม่ได้จะโตแต่ลา มาเจาก็่อยไต่ไปขอ้ได้นอาตาไปหน้าพออีกท้าสาทุ่งเกสาสีมาให้ขามของเจ้าสาสาหนี้แต่วันเร่วามเมาคับกอถูกคืนบ้านบริเหตของกันสรสาหัวมันหัสาทงสรสาหัวมัน ชาเพราะภาษาหัวไม่ทอคอยสิไปหาหลอกหาต่อหารับก็สังรวมສังตั้งดอกสักท้ายหน้าแมถ้าาก็แักคอยสิเอาเมื่อนั้นไม่ขอไดີสั້ท้ายใส่ได้ใส่ใออกາันหลายเด็นตส่แค นายนักขับโมลังเหินแล้วบอยู่ก็สาหัวได้แท่าไงกสาก็สาหัวไว้ก็ไว้หัวเอาพ่อรีที่บ้าเออเอาพอดีพอดีเดี๋ยวนี้อย่าไม่ไร้หอกแก่งิน่คยแก่เขาเมา ต่อแค่ไหนวอยลำเกาอยาผ่าเหล่าได้ไรทขันสะบัดหนาดไล่ถึงไล่ทางตาบางโมลั่เพลิงแร้วหอยก้อยยูเขาเอาขันมัเตือนนอกขันตาขาวบัดโคเดียนันเลี้ยงตาขาวบัดโคดเดียนบางทีเห็นเอกคอาเต็มไปหาดดังไฟเบื้องเสียเจ้าลาวาพ่ออย่าฟอนเข้าไปเอาบวชแม่ทรง จังมันแต่โกงชูโกงลวกเหลือเบิ่งคัาขับไปหม่เหมือนนี่จำหยดเอาคอยโต๊ะตาอยในบ่อนอนเขาทอพ่อฟันเดือดตัวสิบสองสันเป็นตะขันสึหัขันสันเจ้าเสียอาหยงบ่เนี่ข้าแก้วสินดองเนื้อพีหน้าแข็มขอเอาคาโองจักลา นอกบาเสียเอาทักตีบัดนาโน่ร้องคือเสียสีับโพเนื้อที่ปูบักตบโพตัวลิมาสันก็นอหอยจังปีเอาน้ำที่จับตูไอยสีไทยกับคือก่ทัดที่ข้ามามาหมอลัมจ้ำนักไฟกอนเบิร์หัลลำบึงสองผู้นั้แมงหมลลำผู้เบี้ยแกเข้าห้องปลงแกวอนผู้ดารา เมื่อคืออาเมตตาเนี่ตาพ้าผู้เท่าอันนี้ในธาตุไฟเดีจ้าก็ผู้เฒ่าเลยเนี่ยนะอยากพิชิตข้ามจิีใจดีบ่หดีอยว่าจะเาสีเอาคับพ่อหรือเอาครับนูไายแต่ว่าถ้าเอาครับหนูไา้สีบ้างหนาโยบายเอืแต่ว่าลูกไผ่เอาสอันมกับลูกไผ่เนี่ยูล้ว ดูไอสิวะหนาโงบาบเออจะวาลูกไผ่านเอาคัดสมปองัวเล่าตาปนใหญ่เสืองอันมิดตตาอีกัพักมาหน้าสีวัขาวอ่อนมองสิวัยขาวอ่อนบัดจังเข้าปน้องให้เจ้าเก่จ้าปนคอยสิแก่หักหลังจังคอยี่มาห้อยขางจังนักให้มัดมนบัดมนจังนัาให้มัดมุนแต่เพื่นร่วมชุดมันหายเสีลายหนาซังนี่ สิบอขอใจทักทีบอกมาหลายคนนี้ร่างวัาจับมาก่อนจะว่าสาธุทอดมุนขอนแต่ละปีและผูรวมโมหานะนักโทษกหอมสาหรับในมูอนี้ที่แทคว่าสูงจะลยมีความถูกญบนมาทางสายทุกเรื่องแม่ป้าเสียงลายเสียงเดืองเสียงสีหัว อาเป็งรัางล้ำไปตรงนี้เส้นสายก็สุดาแห่เอากระเป๋าเก่าแต่ละทีให้ได้เป็นเศรีนี่มเป็นตื้อตื้อต้อต้และตตแต่ละวันละมือคอ้รักให้ไวให้ควงถือไวทุ่มวัดทุ่มวัดทุ่วัดทุ่มวัดก็้าให้มาแล้วสิบพันให้พ่อหนุ่แก่ของสวดสวดในในองโน เอาในท้องังมาโมเ่เาท่านได้าเปียงจังไหนรดาให้ดูดีมีเนสุขภาพาแค่มีรมีเนสุขใถ้ามาฟังรำนันขอให้สวใหมานให้ดูสุขสาญเมื่อยใจยาใทย,ยให้มีเั่นคำใส่หัวสุกวนเมือทานเมื่อมาหนังหาท่าห้ยูรีๆๆๆๆ แต่าบาคนให้กันหอมคนจักไอ้ลูกนี้ยังแห้วสาบบ่ได้พ่าปากและบ่เบียมากันเลยให้แม่เอาสาขอมีต้องบุญ่าพรจะหเอาแลหหอนต่ออีกพอเฮาอื้อให้พ่อมาจึงเขาเลือนเขาสากรบ่บาลูและเ้าเขาเจ้าไดกดงต้ม เลูกผู้นางอยู่ที่ล้านผู้นางอยู่ภูกรุ่มมกมหาศาลที่ว่าเป็นของชาทีเป็นการแก้ใหมเพื่อเสี่ยเอาไปให้ดวงพิาณทองพอ พวกามาพวกมวต่างแต่ข้าวพอดกี่จยากอีหวังใเด็กแต่บ้านถ้าพ่อได้หับเล็กคอยพราอนันไลตถึงสูงสวันค์บ่ได้มีเวนตับดอกแม่น้ำมาโตยาสีตังทองคือสมก้องใส่สาขัแเล็กพอไงย้มเจ้าจากโลกแล้วอยังมีเต้าบ่ได้ xa kiao nhiêu và bát đẹp ghi sẵn nào đi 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 phải đi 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 ย่าเกลขิงของสับหัเนื้กันเก้าตัวงอพอไม่เกลียงขากอะกะลาคือต่วไอเสืยเขียวสาวก็ไม่เล่าว่าถ้าสิ้นสอดตอไเอาสร้างชื่อขสามข้าวบะนั่งหุ้เอ่ะห้สามสัมสิสามสิห้นสามสามสิเต๋ให้มืนดีเป็นดัน้ตัวเต๋ไหนผู้ข้าเมาผู้ข้าวมองห พียงขันน้อยเงงเงือมาทำไม่อายก็เอาหลายดอกไข่หน่อเมืงขาดดอกขาดขาดได้สบายบางกีก็ลุดีกูใด้สามตัวไขเต่มบ่อได้สี่ตัวสามแต่บ่อได้ห้านกใสหกหอนห้จนกคอนสามหางลาดินงจาคมอ๋อสาเอาหลายเลือลก็ลุจโตนอกดวง ราคาโนนผีขอราคาหอขอเนือกสูงปังของมีเมื่อกราคาเฟื่องหาเหือยเปิ้งเอาไหลกันดักเดือดราคาเสียหนองคันสาวสาสะันดูขักดักข้ามกันลูกสี่อลังลาสามีงากแต่หากกว่าเจ้าราคาวันกว่าเจ้าเนื้อเขาหาเอ่มอลังลัสามีว่ามาตากแข็งสองแขนเราออกเดือดแสนหา บาตาขาสออขาพันเอาแต่แสนซีู้ว่ามนันโมนิกัั้งหอยดอกดกีดีให้กิน,น,น,นมีซี่เสียเตีงยมือมอ้แค่เใ็้ตาแพ่งไขส่สังสีผ้าอ,อย่างผ้ายังไปถึงตังนางเลือนสีผ้าไปส่อีาา่เหมือนเอามาค้มาชีนักก็แค่ไใหม่ครับที่กอช่วงเป้ป่าท่าเพาะว่าหอยครักกู ผู้เนี่ยแม่ห้อยผู้นั่งแม่นกลัวตัวนั่งแม่ทีพอพอห้อยกับกลัวือเห็นผ่าลานเหตุโกงโน่ส่วนตาแต่่ามันนี่หลักนตัโปอสุกสุกแต่มันแล้วเสีวขียเกื้อเขอไปแดตงไปแดต็งกุเกื้องขอไปแดงล่าข้ารอกินแค่กองแยงสัมผัสหางเซลสั่งสีโต้ผู้ใหญ่มาตูเขาสามโตบ่เขา เรื่องตนน้นบ่คักเรา่อนเราบ่าทักหทางเสียสละสลลูกตาบ่ทัดบาคัดบ้าลูกตาบ่ทัดบา้าต,า,บบาตอนเป็นต้นค้าถึ้นมาเล็กน,น้อยเงิ่งข่อยกับวไยเมื่อนี่มาตังเลินตังค่ายมี่ันหาคันแต่ปีไทยเทียงหาแม่ปักแต่ตั้งสองทางสามวมคงสีย็ดองคนมันหโลกกเปานองไร ตมีทั้งสอบป่ายก็โคดลูกตาแก่แพ่ขันห่ามะข่าหาหน่อยห่าใหญ่เยียงขาปิดขาไครขาควายขางูบายทานในโลกไม่เสี่ยเคยเป็นทั่วไปสากคว้าสักคอควงอันหกพิษสอดสาสตร์พระธาาเดียก็โคลูกตาสุินด่านลูกเตาแต่ว่าไนสั่งไายดีไยสั่งพ่อแม่เจ้าเบาลากาแพทราคาเก็บแม่งก็เอาแพทย์ นวยกับตูมาปอนวยกักบอกมาพ่อสอมใบต่าสองโอ้มาเสือโซโนเฮสอง้องนี่ตัสีแดงพองสองนี่กัสีแดงเอาสามสีไว้仨อ๋อตา่าคนเล่าเอาใบสามสามสีวางไว้เมื่อไอที่หวยห้องมึง้ามาดิถูกหรึอมาทีและถูกเข้า บาทบางนี่บาทนอนเป็นมาโดปู่เป่าคือเต่าโกสีเงินไขแล้วออกแล้วแมงปางห้วยตายหาวางท่อนี้กะสีว่าเอาโดเซลลหัวให้อยหายก่อนพอนสามหางข้างโซ่ญาตานน่อยเต่าบลรอหาสิงนอดแพหลายยาตเป็นคนไายคนเลื้ยมันสิเม็นมุบ้านนั่นปั่นน้หักแเล่นบานมาครบอน้ำ่อยกะบอย แต่ปัจจุบันเยาวีไฟมี้แต่แกได้ส่ไปอต่สิสุสุผู้คือตาลดิตุกลุูมขึ้คนบาไปทหางหัวบ่อลงงามคืนงามคำล่าข้ามันกะตัวบามน้ำสันกาบอสูงียังวางตาลุกไห้ดูงแค่ถึงแรว่าจังไหนขอแม่นีหน่อนนอนนิ่มไสีหาสีมาแต่งเตายูดออ พอบอแแท่กระบอกให้ก็คุ้ลราคาให้แปงทั้งลายหน้าเป็นว่าหาม่แพงข้างเมีแม่มาแก็บบหาทุกจักรลานหน้าคอยสิต่อราคาเพื่อคุ้มจัดเอยแตงไม้คู่ขุ้มจัดเลยขั้นจาหอมมากคอยคอยกะหอมหักดอกคว้าเบากะเบาคันสีข้อลาเพียงนั้นแล้วมงไปกับเมือเสียงนี้กะเสียงเกยเกยก็เกยสักเบ่ไปเบาไปก็เสียสักเบาไป có hai lý do nấy nắng nóng xong con đi con chặt lại con Khói cả mẹ không sao mà có làm gì phần đó thì khói tội thật này là đôi mày thì có thầy ít sạch là đôi mày thì có ngày ít sạch là đi đăng bố làm gì hay để sống có rồi sao mà của là không có khăn sao mà của là không có khăn một sai mà làm cho săn này của anh ngon săn này của anh ồ nữ nàng nữ nữ nàng nữ น,นเด,นนเด,นนเดลุงหลวบก่อนโอ้ลุงหลวดเพชรทุ่งสันนี่แหละคนมักวนเนลมตีเนในหัวใจเอาให้ดูนี่ไม่แห้งง่ายเลยไปานเาขอนยันกระบื้องสิเล้นะเด้อ